กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาผมมาเจอกันครับ อ่าช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ยี่สิบหกนะครับ อ่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบหก อ่ามีนัดหมายนะครับ กับปู่ซุ่มเงียบครับเมืองหนองบัวลำพูไว้ นะครับว่าจะโทรสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน เป็นชุดบนนะครับที่ เอฟ ซี รอคอยชุดบน และกะตัวเลขที่ไม่มาด้วยกัน นะครับ อ่ามือนี้นะครับ เอฟ ซี จะได้รู้กันว่าตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันนี่ที่ เอฟ ซี รอคอย คือตัวใดนะครับของปู่ซุ่มเงียบ เมืองหนองบัวลำพูนะครับ อาจจังใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮาเข้าไปต่อสายพูดคุยกันสดๆกับแนวทางปู่ซุ่มเงียบชุดบนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามฝากให้กำลังแรงใจปูนำนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปต่อสายพูดคุยสดๆกันเลยครับ ไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
เจริญพรพอวิไล
ครับมื้อนี้มื้อนัดหมายแม่ปูเกียบเป็นลืม
อ๋อ อ๋อวันนี้วันนัดหมาย
ครับยี่สิบหกครับมื้อนี้มื้อนัดหมายได้ปู
อืมอืมวันที่ยี่สิบหกพอดี
ครับปู เอ๊ะ
พอดี ก็มันก็สมสมควรนั่นแหละแต่บาง เอฟ ซี บางคนก็คงจะพอรับรู้รับทราบทาง ผ่านผ่านผ่านสื่อนะกับงวดที่ คลิปที่ผ่านมาเกี่ยวกับรัฐบาลตัวล่างหนึ่งตุลา
ครับปู
คลิปนี้อาจอาจอาจจะไปไวหน่อยนะ
ครับปู
อ่าสำหรับแนวทางบนอย่างเดียวหนึ่งตุลา
ครับปูเอาเลยครับ
อ่าวิ่งห้าเด่นห้า
วิ่งห้าเม็ด วิ่งห้าเม็ดเดียวบอกปู
ใช่ใช่
โอ้ปูมั่นใจแห้งคักบ่ เอฟ ซี ห้าเม็ดเดียว อ่าครับวิ่งห้านะครับ
อืม ก็ไม่รู้ว่าจะไปติดสูตรดับของเซียนท่านไหนก็ไม่ทราบแต่ว่าก็ขอพูดตามสูตรเท่าที่ตัวเอง ทำได้
ครับ
นี่แหละ ทีนี้เลขสามตัว
ครับปู
ก็เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองครับ
อ่าแปดห้าหก
เดี๋ยวนะปูเก้า ห้า สอง
แปดห้าหก
แปด ห้า หกครับ
สามศูนย์ห้า
สาม ศูนย์ ห้าครับ
เก้าศูนย์ห้า
เก้า ศูนย์ ห้าครับ
อืม มีทั้งหมดสี่หางเลขสามตัว
ครับปูสี่หางครับ
นี้เลขทีนี้เลขสองตัวบน
ครับปู
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งครับ
ห้าสอง
ห้าสองครับ
ห้าสาม
ห้าสามครับ
ห้าสี่
ห้าสี่ครับ
ห้าหก
ห้า หกครับ
อ่าคือมันเป็นชุดเต็มมันเป็นชุดเต็มทีนี้จะตัดคัดเน้น
ครับปู
ตัดคัดเน้น อ่าเลขวิ่งเนี่ยมันเน้นอยู่แล้วตัวเดียว
ครับปู
ทีนี้เลขสามตัวก็ เน้นไปสองหาง ไปที่คู่แปดห้าหกกับสามศูนย์ห้า
แปดห้าหก อาร์ เอฟ ซี เบิ้งให้ดีด้วยครับแปดห้าหก สามศูนย์ห้าครับสุดสามตัวปูเด่นใส่สองคู่ครับ
อืมอันอันที่จริงถ้า พูดถึงเลขสามตัวเนี่ยมันก็ไม่เยอะหรอกสี่หางถ้าเป็นไปได้ก็ ร้อยคูณร้อยมันก็ไม่ก็ไม่เยอะหรอก
ครับปู
อืมแต่ถูกแต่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 ถ้ามีตัวถูกมามันก็คุ้มมาเนี่ยแต่ส่วนเรื่องอีกอย่างหนึ่งจะจะไม่ขอพูดถึงเพราะมั่นใจอยู่
ครับปู
พูดถึงจำนวนเลขสามตัวสี่หางถ้าจะเอาไปหมดได้ไหมนะนะ
ครับปู
อืมบางทีอาจจะเน้นผิดตัวก็มี
ครับปู
อืมทีนี้เลขสองตัวก็ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ห้าสอง
ห้าสองครับ
อีกตัวสุดท้ายขออนุญาตห้าหก
ห้าหกครับ
เอาทำไมมันเยอะแท้สองตัวหกหางอ่ะ นี่ก็คือชุดเต็มไม่เคยเกินนี้แต่ว่าก็ตัดคัดเน้นออกมา
ครับปูแมนครับ
อืม ก็ลองเอาสามตัวเน้นเนี่ยไอ้ สองตัวสองตัวเน้นสามหางเนี่ยเอาตัดเอาเฉพาะตรงนี้ก็ได้หรือว่าเลขตัวไหนที่มันตรงกับของ อ่า คุณโยม เอฟ ซี ทุกคน อ่าถ้ามันมีตัวชนตัวไหนก็
ครับปู
ถูกใจเราก็ว่าเฉพาะตรงนั้นก็ได้
ครับปูแมนอยู่ครับเพราะว่า
อืม
ถ้าคิดไปแล้วปูตัดมาจากชุดสามตัวแค่นั้นนะครับศูนย์ห้าห้าสองห้าหก
อืมตัดให้มันครบนะนะ
ครับปู
แต่จะไม่มีแต่จะไม่มีห้าแปด
ครับปู
อืม
อืม
แต่ก็จะไม่ขอก้าวล่วงว่าสาเหตุที่ไม่มีห้าแปดเพราะอะไร
ครับ อืมครับปู
อืม
อ่า แล้วสิลืมนี่ปูไอแนวทางที่ เอฟ ซี รอคอย อีก
เลขไม่มาเลขไม่มาด้วยกัน
ครับไม่มาด้วยกัน
เก้าห้าห้าเก้า
อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามแอดอยู่ได้เลยนะครับ ไม่มาด้วยกันนะครับคือ ห้าเก้าเก้าห้านะครับ
อืม
เอาง่ายๆคือปูปูก็อธิบายอยู่แล้วเนาะปู
มีใคร เออ
เก้าห้าห้าเก้าเนี่ย
แต่ถ้าหากใคร ฝันได้คำนวณได้ก็ว่ากันไปเราจะไม่ ก้าวล่วงในสิทธิส่วนบุคคลในความความชอบบังคับกันไม่ได้
ครับปูแมนครับ
แต่ตามสูตรตามสูตรอาตมามันได้มาอย่างนี้
ก็ถือว่าเอาอยู่ตลอดเนาะปู
อืมแต่ก็เหมือนเดิมเป็นเป็นมาตรฐาน ก็จะขอพูดทิ้งไว้ว่าก็ไม่มีเจตนาจะไปทำให้ใครเสียเสียเซลล์หรือว่าเสียความรู้สึกอะไร
ครับ
เกี่ยวกับเลขไม่มาด้วยกันนี่ก็ว่าตามสูตรอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ มันก็ไม่อยู่ก็ว่ากันตามสูตรเท่านั้นแหละ
ครับปู
แต่แต่หลายปีที่ผ่านมาไม่ปรากฏว่า มันหลุดสักทีก็ไม่มี
ครับปู
หรืออาจจะไหมงวดนี้ <laughs> แต่ก็มั่นใจเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ ครับ
ว่าไม่มาด้วยกันแน่นอนแต่ถ้าหาก มันจะมามันก็คงจะเป็นเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นไม่บนก็ล่าง
อืมครับปู
มีสิทธิ์มาตัวเดียว
ครับ
มีสิทธิ์มาตัวเดียว
อืม อ่าแนวทางก็ถือว่างามครับปู
ทีนี้เกี่ยว ทีนี้ก็เกี่ยวกับเลขเลขดับล่างตัวเดียวด้วย
ครับ
งวดที่งวดที่ผ่านมานี่ไม่อยู่แต่หลายงวดมันเอาอยู่มันงวดที่ผ่านมามันทำให้ เอ่อ ขายหน้าเหมือนกันจะพูดตรงๆนั่นแหละ
ครับ
มันไปดับสามมานะงวดที่ผ่านมาสูตรมันดับสามมันมาสามเจ็ดนะนะ
ครับ ครับธรรมดาครับปูกะ
ก็สรุป
กะบ่ว่าขายนานแล้วปูเพราะว่ามันมันยาวมาสถิติมันยาวเหยียดเกินเกินที่จะอยู่
เออ
เกินที่จะอยู่ล่ะปู
เอออะไรที่มันมีปริมาณเยอะเปอร์เซ็นต์ที่จะพลาดมันก็เพิ่มตาม
ครับก็คือน้ำเฮาเทน้ำใส่แก้วล่ะปู ถ้าเต็มเกินมันก็ล้น
เออ อ่า
ครับปู
ทีนี้เมื่อมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะเอาอยู่ไหมมันจะเดินต่อไหมเนี่ย
เดินตัวปู
ดับศูนย์น่ะนะมันดับศูนย์ล่างงวดนี้นะ
ครับปู
ตามตามสูตรนะ
ครับปู
อืม
อ่าศูนย์
ศูนย์จะมาล่างไหมมาดูกัน
ศูนย์ดับล่าง
อืม
ทุกหลักแม่นบ่ปู
แต่มีสิทธิ์ไปบนได้ทุกหลักสิบหน่วย
ครับศูนย์เอาง่ายๆคือดับล่างทุกหลัก
อืม
ดับดับหมดทุกหลัก
อืมสิบหน่วยจะไม่มีมาให้เห็นนะนี่ว่าตามสูตร
ครับปู
ก็ไม่ได้มียานอย่างรู้อะไรหรอก
ครับปู
ทำตามสูตรไม่งั้นคำว่าแม่นไม่แม่นมันก็จะใช้การไม่ได้สิ
ครับปู
อืม ยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องเลขไม่มาด้วยกันนี่โอ้เป็นตัว เป็นตัวแก้ต่างได้เลยนะเนี่ย
ครับปู
อืม งั้นคำว่าแม่นไม่แม่นอยู่ไม่อยู่ก็เอาไม่ได้จะใช้คำว่าเซียนมันก็ไม่ สนิทใจ
ครับ ครับปู อ่าชัดเจนครับปู
ตัวเลขที่นำเสนอมาเนี่ยอาจจะไปโดนสูตรดับของ เซียนต่างๆอาจจะมีบ้างที่มีติดดับของ คนใดคนนั้นไปหรือบางทีของคนใดคนนั้นอาจจะมาตรงกับเลขไม่มาด้วยกันของอาตมาก็อาจจะเป็นได้
ครับปู
อืม เนี่ย
อ่าชัดเจนครับตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอเลยนะครับ อ่ะ
ย้ำว่าเลขแต่ย้ำว่าเลขไม่มาด้วยกันเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรางวัลข้างเคียงรางวัลสามตัวหน้าสามตัวท้ายได้อยู่
ครับ
อืมฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะนะ
ครับปู
แต่ถ้าเป็นสองตัวบนสองตัวล่างนี่ก็ ถ้าเป็นอาตมานี่โอ้ย จะเป็นยังไงก็ยอมเนี่ย
ครับปู
เสียดายตังค์ <laughs> เสียดายตังค์
อืมเสียดายตังค์ชุดนี้เสียดายตังค์ห้าเก้าเก้าห้า
เออส่วนตัวนะส่วนตัวนะ
ครับปูโอเคชัดเจนครับ
แนวทางทุกแนวทางได้มีการคำนวณต่องวดแล้วก็ส่งให้พ่อวิไลให้แอดมินมา ล่วงหน้าโดยตลอดหากแต่ว่าวันไหนจะได้ออกคลิปออกสื่อจัดคิวว่างวันไหนเท่านั้นนะ
ครับปู
นี่ ย้ำว่าไม่ได้ไป ซุ่มๆมองๆเอาเซียนนั้นเซียนนี้ติดตามเซียนเลขเด่นคนนั้นคนนี้มาประกบกันไม่ใช่นะ
ครับแม่นครับเพราะว่าปูส่งมาให้เบิ่งตั้งแต่หลังแนวทางประกาศผลนะครับ เอฟ ซี
อืม ทุกเซียนอ่าทุกแอดมินนั่นแหละทุกช่องนั่นแหละที่เป็นยูทูบเบอร์
แต่รอคิว ครับ รอคิวสัมผัสซื่อๆครับปู
เออวันเดียวกันทั้งหมด หากแต่วันที่นำเสนอเท่านั้นนะนะ
ครับปู
บางคนเข้ามาใหม่เป็น เอฟ ซี ใหม่มาติดตามใหม่ก็คงจะไม่รู้ไม่เข้าใจก็ต้องขออธิบายไว้นะตรงนี้ด้วย
ครับ
อืม แล้วก็ ขอให้ทุกคน นำไปพิจารณาดูมันเป็นแนวทางตัวเลขชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไป
ครับ
ท้ายสุดก็ขอให้ทุกคนโชคดี เจริญพร
สาธุครับปูสาธุครับ อ่ะของตัวเลขหน้าทางนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอกันนะครับ ปูกระเบาชัดเจนนะครับในคลิปนะครับอ่ะเก้าห้าห้าเก้าคือตัวเลขไม่มาด้วยกัน ปูกระเบาชัดเจนครับเสียดายตังค์นะครับห้าเก้าเก้าห้าแต่ว่ามากับตัวอื่นใดให้ เอฟ ซี เข้าใจตามนี้ อันนี้เป็นชุดบนนะครับ ชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับอ่าสุดท้ายนี้จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ